สวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้สิพามาเบิ่งคอกไก่ครับ เฮ็ดคอกไก่ไว้ เป็นคอกไก่เฮ็ดเองครับตีไม้ไผ่ พาเขาไปเบิ่ง เพิ่งเฮ็ดแล้วครับนี่ ไปเบิ่งกันครับ เฮ็ดเป็นตีเป็นไม้ไผ่ออกมาสิครับระยะ ให้มันหากินอยู่ในนี้ ครับ อันนี้ออกก็ได้ครับนี่เอาเฮ็ดไว้ ครับ ตอนนี้มีไก่อยู่10 กว่าตัวครับ ไก่ ขังไว้ครับปุ่นอยู่ข้างนอกที่เฮ็ดไว้ข้างนอกนะครับ ข้างนอก กันหมา ได้ครับ พื้นที่ นี่ ไก่ นี่อยู่10 กว่าตัวครับกำลังเพาะ พึ่งซื้อมาครับนี่ ขังไว้ในนี้ก่อนครับ แล้วก็สิปล่อยให้มันออกหากินข้างนอก นี่ครับผมเฮ็ดคอก หมองนอนเพิ่นให้เพิ่นนอนทั้งนี้ หมองอยู่กันฝน นี่ครับ บ่ได้เฮ็ดยากเลยนะครับนี่ ลงทุนแค่ เข้าไปตัดไม้ไผ่ซื่อๆ ตัดไม้ไผ่ซื้อตะปู คอยเฮ็ด นี่ครับผู้ใดเอาไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างก็ ใส่เลยเด้อครับเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดโค้งบ่ได้เป็นแผ่นนะครับตีติดเลย นี่ก็เป็นเรือนหม่องเขานอนให้เขานอน ทางเขา ตีไว้ที่ให้เขาออกมาบ่ได้ ให้อาหาร ไปรอบๆนี่ตัวอ้วนนะครับนี่ พาเขาไปเบิ่ง ได้เวลานอนเขาแล้ว นี่ครับ นี่ตัวอ้วน ครับ อย่างดีเลยครับ ผมว่าจะซื้อเป็ดมาลงอีกครับเอาเป็ด มาเลี้ยงปล่อยไปในนี่ หมูไก่ให้ปล่อยอยู่ข้างนอกข้างในอย่าเอาเป็ดนี่ครับ เป็นค้อนให้เขานอนทั้งนี้ นอนทั้งนี้นี่เป็นหังเขาครับ หัง แบบดีครับ เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วมีอยู่นี่หนึ่งพอดีๆเขาเป็นบ่าวเป็นสาว สิเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับ ไก่บ้านธรรมดาเฮาครับ ปิด อาหารเขาก็มีที่เขาเปลือกอะครับที่มาเกลี่ยเขาบ้านไว้เขาสิได้เคลียร์หากิน อารมณ์ดี ไก่อารมณ์ดีครับซืนมีตัวซืน เขาอารมณ์ดี ขันต้มกับพ่อต้มเหรอครับนี่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวละโลโลกัว พอดีพอต้มพอดีครับแต่ว่าเอาไปเป็นพอพันธุ์ก่อน พันตัวใหญ่ครับเนี่ย พันแม่พันเดี๋ยวผมจะเอา เป็ดมาลงเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาเป็ดเอาไก่หน่อยผมเอามาลงอีกอยู่เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม